ครับ สวัสดีครับ โอเค วันนี้เราก็อยู่กันที่ บ้านหนองตะงุ่นครับ ตำบลในยาม อำเภอนายาม จังหวัดจันทบุรีครับ ก็ วันนี้เรามาติดระบบ ติดตั้งระบบ โซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำนะครับ ก็จะ งานนี้จะใช้แผงนะครับจำนวนจำนวนหกแผงนะครับ ขนาด สามร้อย หกสิบ วัตต์นะครับ จำนวนหกแผงอนุกรมหมดเลยนะ เป็น mono N-type นะครับ ยี่ห้อ Jinko นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตู้อินเวอร์เตอร์กันนะครับ ครับ งานตู้อินเวอร์เตอร์เนี่ยผมก็เลือกใช้เป็นเอ่อ UMC นะครับ ขนาด สองแรงม้านะครับ ครับ ก็ตัวนี้นะครับจะ ใช้ร่วมกับตู้เดิมนะครับ ในกรณีถ้าสมมุติว่าในอนาคตเนี่ย ระบบโซล่าเราเกิดมีปัญหาขึ้นมานะครับ เราก็สามารถใช้ตัว คัตเอาท์หลังเต่าตัวนี้นะครับสลับมาทางกล่อง กล่องเดิมนะฮะก็จะกลับไปใช้ระบบการไฟฟ้าเดิมได้นะครับก็ เราก็ถอดอินเวอร์เตอร์ไปซ่อมนะครับครับงานตู้งานอะไรก็ใส่ terminal ใส่ surge อะไรอย่างดีนะครับ ครับก็นี่เป็นเดินกาวนะครับ แล้วก็เป็นงานเดินท่อนะครับ เป็นท่อขาวอย่างดีนะอ่ะ นี่ก็เป็นท่อเดินระบบนะครับเนี่ย ครับ เก็บงานใต้แผงครับโครงเหล็กเป็นโครงเหล็กมาตรฐานครับเหล็กกล่องหนา สามจุดสองจุดสาม มิลนะครับ อ่า ในตู้เราก็จะติดพัดลมระบายความร้อนไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ในพัดลมระบายความร้อนนี่เราจะใส่ใส่ตะแกรงกันจิ้งจกไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเราก็จะใส่ตะแกรงกันจิ้งจกไว้ด้วยนะครับ ทั้งสองด้านนะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะระบบไฟฟ้าเราก็ศัตรูตัวฉกาจของเราคือตัวจิ้งจก นะครับ โอเคนี่ครับก็เดี๋ยวเรามาดูหน่อยครับว่าตอนนี้อินเวอร์เตอร์ status ของอินเวอร์เตอร์เป็นไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ห้าสิบเฮิร์ตซ์เต็มนะครับ เวลาตอนนี้ก็ เอ่อเที่ยงสี่สิบหกนาทีโอ้พระอาทิตย์ตรงหัวเลยนะครับอ่าเรามาดูนะครับว่าอินเวอร์เตอร์ออกตอนนี้ไฟจากแผงนะครับก็อยู่ประมาณสามร้อยสิบกว่าโวลต์นะครับสามร้อยสิบสี่ สามร้อยสิบห้าโวลต์นะครับก็ output ที่วิ่งไปหาปั๊มก็สองร้อยยี่สิบโวลต์สองร้อยยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับ ครับกระแสที่ปั๊มกินอยู่ก็ หกจุดแปด หกจุดเก้า แอมป์ก็ตาม rate ของตัว Franklin นะครับถ้าใครที่ใช้ปั๊มบาดาล Franklin เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับตัวสำหรับตัวหนึ่งเฟสเนี่ย เขาจะกินไฟเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับของในตระกูลปั๊มบาดาลนะครับเพราะว่าขนาด nameplate เนี่ยเขาจะบอกไว้เลยนะว่าประมาณ เจ็ดจุดสาม นะครับเนี่ยนะ ถ้าโวลต์สูงหน่อยก็จะกินกระแสต่ำลงนะครับอ่ะ โอเคเรามาดูอื่นต่อก็ตอนนี้ก็ปั๊มก็ run อยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า รอบนะครับ โอเคห้าสิบเฮิร์ตซ์เต็มนะครับอ่า งานตู้งานอะไรติดตั้งประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไปดูน้ำกันหน่อยนะครับอ่าน้ำ นะครับตอนนี้นี่ อันนี้น้ำก็ไหลนะครับ เต็มท่อเลยนะครับ นะ ก็เดี๋ยวเจ้าของสวนนี่ก็จะ ปั๊มทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ทั้งวันเลยนะครับ อ่า นะครับไหลเต็มท่อ ห้าสิบ เฮิรตซ์ตลอดนะครับ ก็ run ห้าสิบ เฮิรตซ์มาตั้งแต่ช่วงประมาณเก้าโมงกว่าแล้วครับ พอหลังจากเราติดตู้เสร็จเราก็ให้ run ปั๊มบาดาลเลยครับอ่าได้น้ำประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเจ้าของสวนก็จะปั๊มทิ้งยาวๆเลยครับ ครับ งานติดตั้งนะครับ โครงสร้างนะครับนี่ครับมุมมองภายนอก ประมาณนี้เลยครับนี่ฮะ มาตรฐานครับผม ครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ ช่างฟลุ๊คครับ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก เก้า ห้า ครับ รับเฉพาะโซนระยองแล้วก็จันทบุรีที่ เอ่อ ไม่ไม่เกินตัวตัวเมืองจันทร์นะครับ <laughs> ละแวกฝั่งทางฝั่งเอ่อโซนช้างข้ามหนองวงหนองแหวนหนองงานี่ยังพอได้ครับอ่าโอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ